สวัสดีค่ะ วันนี้ตุ๊กพามาเดินตลาดบางใหญ่นะ เป็นตลาดที่ขายส่งนะ ตอนนี้ที่มาคือเกือบ4 ทุ่ม ถ้าบอกว่ามาตอนที่ยังไม่5 ทุ่มมันจะเป็นราคาส่งนะ ราคาจะถูกมากให้ดูราคานะ เดี๋ยวพอหลัง5 ทุ่มอ่ะราคาเขาจะปรับนะคะ ตอนนี้ถ้าใครจะซื้อไปขายให้รีบมาก่อน5 ทุ่มนะ ไปเดี๋ยวไปดูผักที่เราจะซื้อกันดูผักร้านนี้ ผักสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ อันนี้จะเป็นร้านประจำที่ตุ๊กซื้อนะคะ จะเป็นกระหล่ำปีที่เอาไปกินกับแหนมกับไส้กรอกอีสาน อันนี้คือขายโลละ10 บาทนะ นี่เดี๋ยวเรามาเลือกกัน5 ทุ่มมันจะเป็นราคาโลละ20ใช่ป่ะ5 ทุ่มโล20หรอ <laughs> 10 บาทถึงกี่โมง นี่ตอนนี้4 ทุ่มได้โลละ10 บาท เดี๋ยวเลือกก่อน มันจะล้มไหมเนี่ย
ครับ ช่องอะไรเนี่ยจะติดตามให้
ช่องโดนใจไทยแลนด์ ไปกดติดตามด้วยนะ โดนใจไทยแลนด์ พี่กลัวมันล้ม เอาสองหัวของเก่ายังไม่หมด ไม่หาขิงอ่อนมาขายบ้างอะ หายาก เดี๋ยวเราต้องไปเดินหาขิงอ่อนนะ ทั้งตลาดอ่ะจะเห็นแต่ขิงแก่กันหมดเลย ร้านน้องก็ขิงแก่ อันเนี้ย เอาพริกเขียว เอาครึ่งโล ปนแดงมาสักนิดนึงให้พี่หน่อยนะ เขียวมันไม่เผ็ด ถ้าบอกว่ากินกับไส้กรอกกับแหนมอะพริกเขียวมันไม่เผ็ดนะคะ พริกแดงมันจะเผ็ด แต่ว่าพริกแดงเอาไปตกแต่งสวยๆ ใครหาผัก ไปทำอาหารน่ะมาได้นะคะ ตั้งแต่2 ทุ่มถึง5 ทุ่มจะเป็นแยกถุง พอละจ้าพอละเจ้า เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะ เพิ่งขึ้นจากเตาเลยค่ะ เพิ่งจะแฟบตอนแรกก็ยังบวมเต่งอยู่ เพิ่งจะแฟบเนี่ย แหนมหมูกับไส้กรอกอีสานก็อร่อยนะคะ เปรี้ยวกำลังดี ไม่เปรี้ยวไป วันนี้เอาของเล่นมาแจกด้วยเราหมดไปแล้ว กล่องสุ่ม เดี๋ยวเราเดินหา
นี่นะคะ
มีขิงอ่อนมาบ้างไหมคะ หายากเนาะ เพิ่งหมดไปเองสอง นะวันนี้ไม่มี เดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวเอามาให้อีก ไส้กรอกอะไรคะ ไส้กรอก เปรี้ยวกำลังดีเลยค่ะ ยิ่งทานแบบตอนนี้กำลังร้อนๆเลย ยิ่งอร่อย
อ่อนไหมคะ
มีค่ะบ้างไฟ บ้างไฟคืออะไร
ไม่ค่ะเขาอีกไหม
ไม่ได้คือแก่ก็ลองนี่นะคะ ยังไม่มา อ๋อได้ถ้างั้นเดี๋ยว
ครับ
เดี๋ยว โคนแต่งสีค่ะขอบคุณค่ะ
มันก็มีบ้างแต่มันไม่ค่อยได้เห็นอ่ะเพราะว่าขิงอ่อนมันจะแพงกว่า
ไม่เห็นพี่เดิน พี่เดิน
เพราะแต่ขิงแก้วมีทุกร้านอยู่แล้วแต่ขิงอ่อนอ่ะมันแล้วแต่บางร้านบางร้านเขามีบิลเขาก็เอามาขาย แต่ถ้าไม่มีบิลก็เอามาก็ขายไม่ได้
ค่ะ อืมโอเค เดี๋ยว ตอนเที่ยงคืน นี่ให้ดูนะร้านนี้จะมีขิงอ่อนนี่คือร้านเนี้ยที่ว่างๆอยู่นะเขายังไม่มาปาดู ร้านอื่นจะเป็นขิงแก่เนี่ยนะคะดูไว้นะเนี่ยอยู่ตรงนี้
อืม เนี่ย
จะมีขิงอ่อนแต่ว่าเขายังไม่มา เดี๋ยวหนูมาเอาขิงอ่อนนะ
ขิงอ่อน
เที่ยงคืน
ขิงอ่อนอยู่ตู้ยังไม่เปิดตู้เลย
ขิงอ่อน ไม่เป็นไรฮะ มีของมาแล้วด้วยเหรอ มีปะ
แต่มีของแค่ของเมื่อวาน
แล้วมันอ่อนปะ
ครับ
เอา
อยู่ในตู้
เดี๋ยวหนูเดินเดี๋ยวหนูมาอีกรอบนึงนะ
ครับผม
เดี๋ยวหนูมาอีกรอบนึง
ครับมีครับ
นี่มีขิงอ่อนแต่ว่ามันอยู่ในตู้นู่น เดี๋ยวเดินมาอีกรอบ
ครับ
นะ นี่ร้านนี้เขามีเป็นขิงอ่อน ถ้าบอกว่าเอาไปก็คือไม่ต้องไป ปอกเปลือกแล้วนี่นะคะคือใช้ได้เลยแค่ไปหั่น ขิงอ่อนทั้งตลาดบางใหญ่มีร้านเดียว ขิงอ่อน ให้ดูให้ดูให้ดูชัดๆร้านนี้จะอยู่ แผงจะอยู่ตรง อันนี้มันเรียกว่าล็อกอะไรอ่ะ มีเลขล็อกปะคะ เรียกว่าล็อกอะไรอ่ะ รู้ไหม ไม่มีค่ะมันจะอยู่ฮะ มันจะอยู่ตรงร้านขนมหวานเหรอนั่นคือขนมหวานเหรอ นู่นอ่ะมันจะอยู่ตรงร้านขนมหวานเห็นไหมคะของตรงตลาดบางใหญ่มันไม่มีเลขล็อกบอกไม่ถูกแต่เป็นร้านเดียวที่มีขิงอ่อน นี่มีร้านเดียว เขาบอกว่าใครจะ เอาอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นขิงดองเดี๋ยวพาไปดูขิงดองต่อเลย นี่เดี๋ยวพาไปดูขิงดอง ไปเดี๋ยวไปดูขิงดอง ขิงดองก็อร่อย มาดูไปดู นี่ร้านสมคิดของตลาดบางใหญ่ไปเดี๋ยวไปดูกัน ที่ร้านสมคิดเป็นร้านขาย พวกไส้กรอกลูกชิ้นร้านใหญ่ของตลาดบางใหญ่เลยนะคะ มาซื้อได้ตั้งแต่ ตอน2 ทุ่ม นี่เขามีขิงดองขาย ถ้าบอกว่าใครขายไส้กรอกอีสานมาเอาขิงดองที่นี่ได้นะมาเดี๋ยวไปดูขิงดอง นี่นี่นี่ นี่แบบนี้ ขิงดอง แบบนี้ถุงละเท่าไหร่นะคะ 75ก็คือโลนึงเหรอ นี่โลนึงเดี๋ยวเราเอาไปโลนึงเลย เอาไปขาย แนะนำร้าน มันถูกกว่าขิงอ่อนอีกอะขิงอ่อนโลละ90แหละ พี่นึกว่าขิงอ่อนอะมันจะถูกกว่าขิงดองพี่เลยไม่หยิบไป พี่เพิ่งรู้ราคาเมื่อกี้เอง2 4 6 8
เรียบร้อยครับขอบคุณครับ
เออทำไมถึงขิงอ่อนเป็นแพงกว่าขิงดองอีกอะ โอ้เป็นแพง
แล้วแต่ช่วงด้วยมั้งครับ
หรอเป็นช่วงเหรอ
แต่ว่าสีดองมันก็ราคานี้มายาวๆอยู่แล้ว ไม่ได้ขึ้น
ก็คือถ้าบอกว่ามาซื้อเมื่อไหร่ก็ยังไงก็ราคานี้
เท่าที่ขายมาสักพักใหญ่ๆยังไม่ขึ้นราคา
นี่มาได้ ถ้าบอกว่าใครอยากจะสั่งของร้านสมคิดคือที่นี่มันจะเป็นร้านขาย มีทั้งของชำ ลูกชิ้น หมูปิ้ง คือมีทุกอย่างเลยเนาะถ้าใครจะสั่งก็คือเบอร์อะไรนะ เบอร์อะไรนะ
ส่วนมากจะมาหน้าร้านสะดวกกว่าครับใช่
มาหน้าร้านใช่ป่ะ นี่มาหน้าร้านเลยนะ ตลาดบางใหญ่เป็นร้านใหญ่ที่สุด ขายตั้งแต่2 ทุ่มถึงกี่โมงนะคะ
10 โมงเช้าครับ
10 โมงเช้านี่มาได้เลย ขอบคุณนะคะ ได้แล้ว <laughs> ไปกลับ